สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kru Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ตุ๊กแกร้องทักโชคดีหรือโชคร้ายตามความเชื่อโบราณ ความเชื่อของไทยโบราณท่านว่า หากตุ๊กแกร้องทักหมายถึงอะไร นับจำนวนเสียงร้องตุ๊กแกกี่ครั้ง เตรียมเช็คก่อนออกจากบ้าน พร้อมที่มาความเชื่อคู่ศรัทธาของชาวไทย รู้จักวิถีความเชื่อคนโบราณ รวมความหมายตุ๊กแกร้องทัก เรียกกี่ครั้งทักเวลาไหนมีโชคลาภ หรือลางบอกเหตุอย่างไรบ้าง เพราะตุ๊กแกเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่อดีต เสียงร้องของตุ๊กแก สามารถตีความหมายได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับจำนวนเสียงร้องทัก และก็ช่วงเวลาที่กำลังจะออกเดินทาง แต่ส่วนมากมักเกี่ยวกับลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือภัยอันตรายที่คืบคลานเข้ามา เปรียบได้กับการเตือนสติให้ผู้คนระมัดระวังตัว และก็มีสติอยู่ในความไม่ประมาทในแต่ละวัน สำหรับตุ๊กแก จัดว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีนิสัยดุร้าย มักพบส่วนมากในพื้นที่ทวีปเอเชีย และก็เขตร้อน ลักษณะทางกายภาพมีลวดลายบนลำตัว โดยมีการอธิบายสาเหตุของตุ๊กแกร้องทักออกไปตามหลักวิทยาศาสตร์ว่า เป็นการป่าวประกาศพื้นที่อาณาเขตของตัวเอง และก็ยังเป็นการปล่อยลมออกผ่านบริเวณส่วนลำคอ โดยจำนวนที่ร้องทักบ่งบอกถึงปริมาณลมที่เข้าไปกักเก็บไว้ในปอดนั่นเอง บางความเชื่อกล่าวว่าตุ๊กแกคือสัตว์ที่เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับแล้ว ซึ่งท่านจะมาเตือนด้วยการส่งเสียงร้อง อันหมายถึงโชคหรือบอกลาง ดูตามจำนวนครั้งที่ร้องว่ามีกี่ครั้งและแบบใด มาดูกันว่าจะมีความหมายและเลขเด็ดอะไรบ้าง ความหมายของตุ๊กแกร้องทักบอกเหตุอะไร จำนวนครั้งตามความเชื่อโบราณเกี่ยวกับตุ๊กแกร้องทัก มีตั้งแต่การร้องทัก1ครั้ง ไปจนถึงการร้องทัก11ครั้ง โดยแต่ละจำนวนครั้งที่ร้องเรียกหามักประกอบด้วยจำนวนขี้ มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับว่า ตุ๊กแกร้องกี่ครั้งผลจะเป็นอย่างไร ตุ๊กแกร้อง1ครั้ง ท่านว่าเปิดกันที่ความหมายก็คือตุ๊กแกร้องทัก1ครั้ง มีความเชื่อว่าอาจจะเสียเงินเสียทองแบบไม่ได้เต็มใจ ของมีค่าต่างๆจะสูญหายไปอย่างที่เราไม่ได้เต็มใจ ตุ๊กแกร้อง3ครั้ง หากพบว่าก่อนออกจากบ้านตุ๊กแกร้องทักจำนวน3ครั้ง โบราณว่าคนในบ้านจะอยู่อย่างเป็นสุข ปราศจากความทุกโศกใดๆ พบแต่ความเจริญ คนในครอบครัวของเราจะพบแต่ความสุข ความเจริญ ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ ตุ๊กแกร้อง4ครั้ง เลข4เลขร้ายตามความเชื่อของชาวจีน และก็ชาวไทย มีแนวโน้มว่าหากตุ๊กแกร้องทัก4ครั้ง อาจจะเกิดลางร้ายกับคนในครอบครัว บางคนอาจจะป่วยอาการหนักหรือเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้น ทะเลาะกันทุกเมื่อเชื่อวัน ตุ๊กแกร้อง5ครั้ง หากตุ๊กแกร้องทัก5ครั้งว่าแย่ เมื่อถึง5ครั้งอาจร้ายแรงยิ่งกว่า แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าจะเป็นลางไม่ดี ชีวิตจะพบเสนียดจันไร โรคภัยต่างๆนานา แต่ไม่ถึงคราด แต่ต้องฟันฝ่าไปด้วยความอุตสาหะและสติปัญญาอันรอบคอบ ตุ๊กแกร้อง6ครั้ง หกล้ม น้ำหก หกขมำหน้าหงาย เชื่อว่าหากตุ๊กแกตัวเดิมของเราร้องเรียกทักมาถึง6ครั้ง เป็นไปได้ว่าเจ้าของบ้านจะเดือดร้อนอึดอัดคับแคบใจ ควรไล่ตุ๊กแกออกจากบ้าน หรือปรับเปลี่ยนบ้านให้ดูสว่างสะอาดตา หากสกปรกแนะนำให้เก็บกวาดด้วยความใจเย็น ตุ๊กแกร้อง7ครั้ง ร้อง7ครั้ง7หน เป็นความหมายว่าจำนวนครั้งที่ตุ๊กแกร้องหมายถึงอาจเสียทรัพย์ หากร้องในเวลา 6 นาฬิกาตอนเช้าถึง เวลา 12 นาฬิกาตอนเที่ยง จะทำให้เราได้พบข่าวดี หากร้องซ้อนทับกัน จะทำให้เราได้โชคลาภนั่นเอง ตุ๊กแกร้อง8ครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นการร้องทักเรื่องบอกเหตุอะไร สำหรับความเชื่อตุ๊กแกร้อง8ครั้งสื่อว่า จะได้รับโชคลาภเกิดโชคลาภมากมาย แนะนำว่าควรเลี้ยงไว้ในบ้าน ตุ๊กแกร้อง9ครั้งเลข9ตัวตึงมาแรง หากตุ๊กแกร้องทักมาถึง9ครั้งมีความเชื่อว่า จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภไหลประดุจสายน้ำ มีโชคมีลาภมีทรัพย์ที่สมบูรณ์ไม่ขาดสาย ตุ๊กแกร้อง10ครั้งเดินทางมาถึงความหมายตุ๊กแกร้อง10ครั้ง มีความเชื่อว่า จะร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติไหลมาเทมา ความรักความสัมพันธ์จะมีคู่ครองที่สมบูรณ์ จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ตุ๊กแกร้อง11ครั้ง ตุ๊กแกร้อง11ครั้งเชื่อว่า ผู้ที่มีตุ๊กแกแบบนี้จะเสริมความร่ำรวยเงินทองหรือจะได้พบกับเนื้อคู่ เราจะได้รับโชคดีที่ยิ่งใหญ่อีกด้วยท่านผู้ฟังครับ ช่วงเวลาตุ๊กแกร้องทักหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามนอกจากจำนวนครั้งที่ตุ๊กแกร้องเรียกหานั้น หากยังมีความเชื่อเกี่ยวกับช่วงเวลาว่า หากตุ๊กแกร้องตั้งแต่เวลาตี 5ถึงเที่ยงตรง เชื่อว่าจะได้รับข่าวดี หากตุ๊กแกร้องหลังเที่ยงจนถึง6 โมงเย็น หรือพระอาทิตย์ตกดิน จะได้รับข่าวร้าย หลัง 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน เชื่อว่าจะได้รับข่าวดี หรือข่าวร้ายสลับกัน หากเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง6 โมงเช้านั้น จะเป็นการร้องโดยธรรมชาติของตุ๊กแกท่านผู้ฟังครับ สำหรับ บ้านใดที่มีตุ๊กแกร้อง ท่านว่าให้ลองเสี่ยงโชคดู เลขนำโชค เลขที่เป็นมงคล มี 96 37 99 สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณและสวัสดีครับ